คลังเกสเตชันค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็ นี่ที่เฮาสิมาจุดมุ่งหมายเฮามื้อนี้กะ มาซื้อดอกไม้แล้วก็มาแสดงความยินดีกับพี่เอิญนะคะ ที่สำเร็จไปแล้วหนึ่งขั้น เมื่อรับหมวกเงอกอะมันเป็นของหนูเบิร์ดเดอร์อันนี้ของหนูอันนี้ให้หนู อันนี้ของหนูให้พี่ อันนี้ของหน้าหน้าโอเพิ่นฝากมาให้เอื้อยไปะเขาไปหา
อ่ะเดิน
เพชรเพชร
จ้าจ้ามาลูกจ้ารถหลายลูกมามามา
เอาอันนั้นเก็บให้หมด
ไหนตึกใดลูก
ที่แม่แล้วเจ็บตีนอันนี้บอกเท้าเป็นอะไรนะแม่
มันเป็นหนอง
เท้าเป็น
เท่า เท่าแตก
บอก
ค่อยย่างค่อยๆย่างตามแม่น้ำอ่าเราจะไปหาคุณหมอเอิญนะครับ
เป็นเป็นของข้าวแพงได้ไหมหนู
เราจะไป
ยกก่อนกลับไปเรียนใหม่เด้อ
เราจะไปหาหมอเอิญกันนะครับ
ได้ล่ะงั้นจบหลังจาก
ใส่อยากใส่ชุดพยาบาลแต่ว่าปึกคณิตวิทย์มากก็ได้ เดี๋ยวตามหาก่อน
เอาตามหาหมอเอิญกันอยู่ไสน้อหมอเอิญ
ตามหา
ไปเสื้อไผ่หมอเอิญครับเสื้อไผ่หมอเอิญ
บอกเลยว่า เดี๋ยวจะมารออยู่ใต้อาคารเลย
หมกลาอยากได้วะลูกอยากได้จังซี่บ่หมกลาใส่หมวกอ่าคณะพยาบาลศาสตร์นะครับมมสอืมมาหาเอิญหรือเปล่าเอิญอยู่ทางไหนเนาะโอ้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เพิ่นก็เจ้าเพิ่นมาแสดงความยินดีกับลูกกับหลานนะครับอืมมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วอ่าคนสวยมาแล้ว
อุ้ยคุณหนู
เอามุมพี่ยังมาพี่มาพี่สวยๆมาพี่สวยๆเออ
วันนี้เอาช่อดอกไม้มาเซอร์ไพรส์ เปลี่ยนรองเท้าแล้วค่ะเพราะว่าเจ็บ เจ็บ อันนี้ของเขาฝากมาให้ ขอบคุณค่ะ อันนี้ของแท้
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปกันค่ะอันนี้
นะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง อันหนึ่งสองสาม โอเค
มาสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
มาสัมภาษณ์สัมภาษณ์
สัมภาษณ์ จบ
เพชรเพชรจ่าอึ้ง
หลักสูตรไหนแล้วคะ
ไปมุมนั่นบอดอกไม้เป็นในไทยปะน่ะ
ฮะ
มุมสวยๆ
ทาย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 กันทายกัน
แมนไทยไทย จบหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลนะคะหนึ่งปีค่ะ
ต่อไปก็จะเรียนต่อปหรือวะ
ก็ทำงานก่อนแล้วค่อยเรียน
ทำงานแล้ว
ไปสัมภาษณ์ที่หนูไปอยู่หันดีกินสัมภาษณ์เออ
ต่อไปก็ไปไปทำงานแล้วนะคะ แต่ว่า
นั่น
ในระหว่างนี้ก็ฮักแพงกับสิงหาเอื้อมาซอยแบบว่า เวลาไปงานไปอะไรก็ให้พี่มาช่วยนะคะ
ระหว่างใช่ไหม
แมนพ่อแม่ก็ รอแบบพี่เข้าไลฟ์สดด้วยอย่างซี่นะคะ เป็นการแสดงความยินดีน้ำเอื่อยก็ได้
ขอบคุณค่ะกลับแล้วไปเบิ่งเด็กหน่อย
แม่เอ็มกลับแล้วปะ ฉันกลับเบิดแล้วปะ
บุญบั้งไฟแมน
เอามารถผู้ใหญ่
อ๋อ
รถอันแม่ใหญ่
กลับปะเจ้ากลับปะ
ไม่ยายไป
แยกกับมืออื่น
ยายในน่ะหมอ
แมน
มันแล้วบ่ฮู้ติว่าสิพากันมาบ่ไปเอาพร้อมเลย
แม่เขาต้องมาสอบเพราะว่าให้ผู้ปกครองเข้าไปเขาแมน
อืม
สวยปะ เอา
จ้าสวยป่ะลูก
เฮ็ดอยากใช่ปะนี่
ถ่ายรูปไม่ใหญ่บ่ไปถ่ายรูปไม่ใหญ่แล้ว
มาถ่ายเร็วๆมาถือซอยนี่นี่นะ
<laughs> มาซื้อซอยใหญ่เนี่ย
มาดูช่วยพี่หน่อยเร็วๆ อยากเป็นทำไมก็อยากเป็นพยาบาลที่กันแต่ว่า เพลงยานเป็นหมอลำเนี่ยเลยแล้ว ได้เป็นฮอดหมอ
เป็นหมอเหมือนกัน
ถือเอออันนี้ก็เป็นหมอเหมือนกัน
ใช่
อันหนึงหมอลำอันหนึงหมอพยาบาล
เดี๋ยวเขาเข้าถ่าย
อันนั้นมุมนั้นสวยมุมดอกไม้
แล้วก่อนเดี๋ยวให้ท่านไป
เออเอามาคนเดียว โอเค action อ้าว แสดงความยินดีกับคุณหมอเอิญนะครับ พี เอ็น มมสรุ่นสิบห้า
ใช่
กสศรุ่นหนึ่งนี
แมนกสศนี่
่
เป็นทุนกสศเหมือนกันเหมือนเหมือนน้องฮัก
อ๋อก อ๋อกสศเหมือนกัน
ใช่แต่ แมนแต่ของแพนเป็นของหมอลำแมน
อ๋อ
อ
อ๋อเหมือนกันอยู่โครืงการ
ม
กสศมีเยอะ
เดียวกัน
ยุ
เลยมีมีของผู้ช่วยพยาบาลแล้วก็แบบของแบบพวกอะไรเทคนิคอะไรนี้มีแบบ
ที่ของ
อืมแสดงว่าแสดงว่ากว้างไกลมากกกสนี่
พวกกองทุน ใช่ค่ะ
ก สศ
เออกสศถึงแล้ว
กกสพะนะ
ถึงแล้ว
กศน
กศนมันกันนอกโรงเรียน
กยศ
กศน
ไปกู้ยืมการศึกษา
นี่แหละครับโลโก้โลโก้พยาบาลนะครับอืม
ดีมาก
อ่ะ
เป็นโครงการ
พี่ๆจบกันเยอะนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกลูกๆทุกๆคนนะ
ปีนี้ รุ่นนี้เยอะมากหกหกสิบห้าคน
หกสิบห้าอ๋อแค่ผู้ซอยมันบ่
ครับผมหลายครับวันนี้ครับ
แมนแค่ผู้ช่วย
ว่าเป็นอย่างฮักแพงกับบ่จบผู้ซอยดอกฮักแพงจบหมอ
แมนหมอลำ
หมอหมออีหลีเดี๋ยวเบิ่งก่อน แต่ว่าปึ๊กปึ๊กปึ๊กคณิตไหม
เอา
<laughs>
นั่นเด้ผู้สิสอนนั่น
นี่เด้ผู้ผู้ที่สอนนี่ตัวน้อยๆ
แมน นี่หมอของแท้หมอเพชร
อืมเกรดซีทุกวิชาเนาะนี่นี่เอา
เร็วๆทำทำดิ
โอ้หมอเอิญเบิ่งเบิ่งคลิปมันน้องเด้ออันมีคลิปหนึ่งคลิปก่อนนี่หน้าเนี่ย
จ้า
โอ้ยอยู่ในคลิปแหม่ว้ายมาออกมันเป็นสิได้ลูกสาวเพิ่มผู้หนึ่งแต่บาดนี้
ไปของวิชาไปไป กลับหอค่ะอะไรนะคะ มาเลย
ฮึยังเฮ็ดมันหันเฮ็ดหยังหาวบ่ <laughs> เฮ็ดจ้าเอ้ย
ว่าไปส่งปะ พ่อไปส่งเลย
ไปไปส่งใหญ่ปะ
ต้องไปกินข้าวแม่
อืมไป หายางพี่ออกอ้อมออกหุ่นเลย
เอาเขาจะอยู่
เจ้าอยู่ทางพี่
รถรถใหญ่อยู่
ทางพี่เขาออกหุ่นเลย อ่า
ไปปั้นกินจะปั้น เพื่อแบบเนี่ยเรียนตอน
เดี๋ยวเขาก็จะเดินทางไปทางคุณละค่ะทางขอนแก่นต่อ
อืมเสร็จจาก
ไปจะเอื่อย
เรียนแล้วก็จะไปทาง
ได้
ขอนแก่นต่อนะครับ
นี่แหละมองจอดรถมันก็ขึ้นทางนั้นได้อีกแบบไปหมองเก่าที่เฮามา
สิได้
ก็
สิได้ไปเอาซุ่ม โอเค
ส่งพี่เสร็จแล้วนะคะ
ต่อไปเราจะเดินทางไปเอาเอาซุ่มเนาะไปเอาหาง
เอากับ แล้วซุ้มยูโดม
อยู่โดมเอาเอามาตากเออ
เอาของยูโดม แล้วก็
เอามาพึ่งเอามาสักเอามาตาก
ตรงไปทางนั่นล่ะ
ต่อตรงไปทางขอนแก่นเรื่อยๆพุ่นพุ่นพุ่นแม่แม่กับน้องพุ่น
ไปยังกับบ่ลู เอา
พุ่นออกแดดอีกแล้ว
เพราะว่ามันแดดนะ
เออ ไปพี่ก็ได้ซะเนาะอ้อมพี่ไว้ ไปให้มันเดือดน้ำก็ใกล้รถเองนิดเดียวเองนั่น ไปพี่ก็ได้ปะ
มันแพ้ย่านแดด
<laughs> ยันแดด ใส่สุดสวยแท้มามันนี่แม่
งานเอื่อยเนาะ
อ่า อย่างแน่เฮาอยู่โดมมีซุ่ม
หางชุด เขาไม่ได้เอาล้างไปน้ำหรอ
ลังบ่ลังเนาะลังอีบ่เอาขึ้นรถเบิดแล้วแต่มื้อนั้น
อ๋อ โอเคแล้วก็ เดี๋ยวมุ่งตรงไปทางขอนแก่นถึงละค่ะ
อืม
ไปธุระบางอย่าง เขาก็จะไปแมนเขาก็จะไปอัน
จุดจุดจุด
เรื่องก่อนหากินข้าว
อืม เอาแดดซ้ำกัน <laughs> แฟนกันเดี๋ยวนี้
โอ้ไก่ก็เกาอีก
ใครว่าเกาอีกหน่อย <laughs> อู้นรถเน่าจอดอยู่นะ อ่าคนหน่อยถึกแดดแล้วลูกถึกแดดใหญ่พอพี่ มามาเลย อ่า เล่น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  <laughs> โอ้โห
โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
อ่า
พอกันน้ำมือแรงคุณละค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ